รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
Best International Travel and Agency ยำคุณแม่ อร่อยแซ่บนัว
คิดว่าเคล็ดลับการแบบเคาะเวทีแล้วก็ลงไปแบบพุ่งเหลาอันเนี้ยคือแบบว่า <laughs> เป็นเคล็ดลับในการที่ทำให้เราแบบได้มงลงไหมคะน้องโอปอ
คือโอปอก็ก็ไม่ทราบเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นแต่ว่าสิ่งที่โอปอรู้อ่ะคือมันทำเพื่อ
อืม สเปคของน้องโอปอเป็นยังไงสเปคที่แบบชอบเลย
ความ
ใจเต้นจริงๆที่ไม่ใช่ใจเต้นจะเข้าไปชกเขาอะ
ใจเต้นจริงๆเหรอคะ
ใช่
เหตุการณ์นี้คือองค์พ่อพญาครุฑ make it เลย
อ่าใช่
เมก <laughs> ก็คง
make it happen
make it เลย
เป็น คงเป็นได้ตำแหน่ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการมูสุดฮอตแห่งปีเลยค่ะ เป็นมูสุดปังกับรายการมูเตเลดี้นะคะ กับพิธีกรมากมายที่จะมาร่วมสร้างสีสันให้เราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้องแอนนาเสือ หรือว่าจะเป็นเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะคะ
อืม
แต่ว่าวันนี้ทุกคนเรามาพบกับน้องใหม่ของเรากันค่ะ ชื่อน้องจ้าจ๋านะคะ แดนดาวยมาภัยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ขวัญนะคะ แล้วก็สวัสดีผู้ชมมูเตเลดี้ทุกคนด้วยนะคะจ้าจ๋าแดนดาวค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะ
พี่ขวัญบอกก่อนเลยว่าก่อนจะมาเป็นพิธีกรเนี่ยจะเป็นแฟนคลับรายการนะคะ
อืม จริงเหรอแต่ว่าวันนี้นะพี่ขวัญคือเราจะได้มาเฉิดฉายมากเพราะว่าแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะเป็นแขกรับเชิญที่ได้รางวัลระดับโลกเลยเขามีรางวัลการันตีมาแล้วซึ่งเดี๋ยวเราจะมาพบกับเคล็ดลับความมูของเขากันค่ะ
อ่า อ่าถ้าอย่างนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ย
อืม
เราไปพบกับแขกรับเชิญสุดพิเศษของเรากันดีกว่าค่ะน้องโอปอลสุชาตาช่วงศรี Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสี่ และรองอันดับสาม Miss Universe สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีค่
เชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ สวัสดีค่ะนี่คือวันนี้พี่ดีใจมากเลยนะที่อยู่ข้างๆน้องโอปอลเพราะว่าตอนนั้นพี่เห็นน้องโชว์พี่ก็ลุ้นมากแต่ว่าน้องก็ควบคุมมีสติดีมาก
ใช
ขอบคุณค่
่
เก่งมากค่ะวันนี้นะ
ะ ขอบคุณค่ะ
พี่กับรายการมูเตเลดี้และน้องจ๊ะจ๋านะคะต้องขอบคุณน้องโอปอลนะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ขอบคุณแม่ปุ้ยนะคะแห่งเอ็ม
ใช่ค่ะ
ยูที นะคะที่ได้ให้คิวน้องมาวันนี้
ใช
เพราะว่าคิวน้องมาวันนี้เนี่ยคือจะเป็นเพื่อคนไทยทุกคน
่ ใช
จะได้รู้ว่าเคล็ดลับความปังของน้องในระดับโลกแบบนี้น้องเขามูยังไงให้ปัง
่
ค่ะ
แล้วได้ข่าวว่าช่วงเนี้ยน้องโอปอคิวแบบฮอตมากคือไปถ่ายรายการแบบทุกอาทิตย์เลยใช่ไหมคะ
เกือบทุกวันค่ะ
โอ้ เป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ
สนุกดีค่ะ ก็ถือว่าเราไปประกวดแล้วก็ได้กลับมาทำงานก็เหมือนได้กลับเข้ามา
อืม
pattern เดิมก่อนที่เราจะไป เพราะว่าเป็นคนชอบทำงานอยู่แล้วด้วยค่ะ
อื
อืม
ใช่
ม
อย่างงี้พี่ถามหน่อยว่าตั้งแต่วันแรกที่เราเอ่อขึ้นประกวด Miss Universe จนถึงวันเนี้ยหนูได้พักบ้างยังหายเหนื่อยยังคะ
ได้พักได้พักเมื่อวานก็ได้ได้หยุดไปวันหนึ่งค่ะ แล้วก็วันพ่อก็ได้ได้อยู่กับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
happy ดี
อืม อ๋อ happy
ค่ะ
งั้นวันนี้ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆ ที่เราจะมาถ่ายทอดในเรื่องราวของน้องให้ทุกคนได้ทราบกันทั้ง
ค่ะ <laughs>
ใช่
ประเทศไทย
ค่ะ
กับรายการมูเตเลดี้นะคะ เบรกหน้าน้องจะมีเคล็ดลับการมูยังไงเรื่องนี้พลาดไม่ได้ค่ะ
จริงๆ วันนี้สถานที่ที่เราถ่ายทำกันเนี่ยคือวัดโพธิ์ทองบางมด โดยมีพระครูวิสิตวิทยาคม หรือว่าพระอาจารย์วราปุญญาวโร เป็นเจ้าอาวาส วัดแห่งนี้เนี่ยนะคะ มีชื่อเสียงเรื่องพระยาครุฑอยู่ และถูกขนานนามว่าเป็นราชาแห่งครุฑของไทย ด้วยความเชื่อที่ว่าพญาครุฑเป็นพาหนะของพระวิษณุ และเป็นหนึ่งในเทพเจ้าสูงสุดของศาสนาฮินดู ชาวฮินดูเนี่ยเชื่อว่าครุฑเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ และสามารถช่วยปกป้องคุ้มครองผู้คนจากอันตรายได้ พญาครุฑยังเป็นเจ้าแห่งเวหา และทรงอิทธิฤทธิ์ตามคติของศาสนาพราหมณ์ฮินดู เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หลายคนเนี่ยเคารพบูชา อีกทั้งยังเชื่อว่าบูชาครุฑอย่างสม่ำเสมอจะช่วยสร้างอำนาจวาสนา นำความเจริญรุ่งเรือง ยศถาบรรดาศักดิ์มาสู่ชีวิตและหน้าที่การงาน ที่สำคัญเนี่ยมีเมตตามหานิยม ค้าขายก็ดี มีโชคลาภ และปกป้องคุ้มครองภัยอันตราย
ก่อนหน้านี้ไม่ขนาดนั้นค่ะ คือปกติจะแค่สวดมนต์ใส่บาตร แต่ว่าเข้าวัด
อ่า
แต่ไม่ได้แบบว่าเสาะหาหรือว่ามีโอปอนับถือพระพิฆเนศตอน
อ่า
อ่า
ที่ช่วงที่สอบเข้ามหาลัย
อ่าอ่า
ตอนแรกก็ยืนไหว้ แล้วสักพักก็เห็นเพื่อนไหว้ แล้วรู้สึกว่า ต้องทำอะไรเพิ่มไหมแล้วก็คุกเข่าลงไปนอน
อ่า
เหมือนท่าออกตัวเวลาว่ายน้ำอ่ะพี่ขวัญโอ้
หุยเอาจริงๆ
Best International พาทัวร์อิตาลี ดินแดนแสนงดงาม เบลปาเอซ่า เริ่มที่เมืองแห่งแฟชั่น ถ่ายรูปกับวิหารมิลาน ล่องเรือเยือนเกาะเวเนเซีย ราชินีแห่งเอเดรียติก พาเช็คอินกับหอเอนปิซ่า และถ่ายรูปกับวิวพาโนรามาแสนโรแมนติก มองเห็นไฮไลท์ทั้งเมืองฟลอเรนซ์ ยังไม่หมดเท่านี้ สุดปัง สาย Man and Art ห้ามพลาด เก็บครบทุกประวัติศาสตร์ศิลปะ เมืองปอมเปอี โคลอสเซียม The Creation of Adam ที่นครวาติกัน ออกเดินทางวันที่ สองถึงเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพียง แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สำรองที่นั่งได้แล้ววันนี้ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดูรายละเอียดโปรแกรม หรือติดต่อทางช่องทางนี้ได้เลย หรือสามารถจองโปรแกรมได้ที่ตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่าน
ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่วัดโพทองนะคะ ซึ่งเป็นวัดแห่งพญาครุฑ
ความจริงมามาครั้งนี้ครั้งแรกค่ะ คือปอนับถือแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้มา
เออ
ก็เลยมีโอกาสก็อยากมาที่นี่ค่ะ
อืม อ๋อ
ใช่
แล้วคือเรื่องราวเป็นยังไง คือมีเหตุการณ์อะไรที่แบบว่าอืม
ตอนนั้นประกวดแล้วเหมือน
อืม
คุณแม่อะคุยกับเพื่อนเขา แล้วเหมือนเขาก็บอกปรึกษากันว่าเออเหมือนกลัวน้องมีอะไรติดติดขัดขัดหรือว่าแบบอะไร
ค่ะ อืม
อืม
ขรุขระไม่ราบรื่นอะไรเงี้ย
แล้ว
ใช่
พี่ถามหน่อยว่าคุณแม่เนี่ยคือไหว้ องค์พญาครุฑอยู่แล้วปะคะหรือว่ามาจากเพื่อนก่อนแล้วเพื่อนมาแนะนำคุณแม่
น่าจะมาจากเพื่อนเหมือนกันค่ะ ก็คือเริ่มทั้งสองคนก็คือเริ่มตอนหนูประกวด
อ๋อ
เพราะว่า
อืม
เขาก็เพื่อนคุณแม่เป็นสายมูแล้วเหมือนเขาบอกว่าเอองั้นเอาพญาครุฑไปไหมแล้วให้
อือหือ
อืม
อืม
น้องอะพกติดตัวไว้จะได้ราบรื่นแล้วก็เพื่อความสบายใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วแล้วก่อนหน้านี้น้องโอปอลเป็นแบบสายมูไหมคะแบบเต็มตัวเลย
อืม
ก่อนหน้านี้
หรือเปล่า
ก่อนหน้านี้ไม่ขนาดนั้นค่ะคือปกติจะแค่สวดมนต์ใส่บาตรแต่ว่าเข้าวัด
อ่า
แต่ไม่ได้แบบว่าเสาะหาหรือว่ามีโอปอนับถือพระพิฆเนศตอน
อ่า
อ่า
ที่ช่วงที่สอบเข้ามหาลัยแล้ว
อ่าอ่า
ค่ะ
ก็นับถือองค์พ่อรัชกาลที่ห้าเจ้าแม่ดาราสมี แล้วก็สิ่งต่างๆแบบทั่วทั่วไปในในชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ที่แบบสวดมนต์อะไรอย่างงี้แต่ว่ายังไม่เคยมูแบบมูจริงจัง
อืม อืมค่ะ อืม ก็คือเรียกว่าเนี่ยเหตุการณ์ของ เอ็ม ยู ที การประกวด Miss Universe เนี่ย
ใช่ใช่
ทำให้เรา
เป็นการที่พลิกว่า
ทำให้เรามู
ปูเส้นทางมู
ใช่ใช่ค่ะ
ใช
ของน้อง
ใช่
่
โอปออ่า
ใช่เพราะว่าเหมือนช่วงประกวดไม่ได้เลยขาดไม่ได้เรื่องมู
อ่
อืมอืม
จริงๆทุกคน
า
แล้วอย่างงี้พี่ถามหน่อยว่ามีเหตุการณ์ปาฏิหาริย์ครั้งไหนที่เรารู้สึกว่าเนี่ยพ่อพญาครุฑเนี่ยเป็นคนที่ทำให้เราฝ่าวิกฤตนี้ไปได้นะหรือว่าเหตุการณ์เนี้ยคือองค์พ่อพญาครุฑ
อืม
make it เลย
อ่าใช่
เมก <laughs> ก็คง
make it happen
make it เลย
เป็น คงเป็นได้ตำแหน่ง Miss Universe Thailand แหละค่ะเพราะว่าเหมือนช่วงที่ประกวดก็มีช่วงหนึ่งที่เรารู้สึกว่า
จริงเหรอ
จะไปต่อไหวไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าก็มีหลายๆปัจจัยที่ทำให้รู้สึกว่ามันแบบอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจอะไรก็ไม่เป็นไปตามนั้นอะไรเงี้ย
อุ้ยเกิดเหตุการณ์อะไรอ่ะปาฏิหาริย์อะไรมันคืออะไรอ่ะน้อง
คือมันไม่ได้เป็นอะไรแบบอู้ว้าวทันตาเห็นอะไรงั้นแต่ว่าเหมือนมันค่อยๆเป็นที่พึ่งที่พึ่งทางใจให้เราแล้วทุกอย่างก็ค่อยๆดีขึ้นตั้งแต่ตั้งแต่ได้รับมาอะไรเงี้ยค่ะจน
อืม
จนวันใกล้ๆ prelim final อะไรเงี้ยก็คือทุกอย่างราบรื่น ใช่
โห
งั้นแปลว่าก็ต้องแบบพกติดตัวตลอดเลย
พกค่ะ
ขึ้นเวทีอย่างนี้พกไปไหมคะ
พกค่ะ
จริงเหรอแบบใส่ไว้ในชุดเลยเหรอ
พก ก็คือปอจะมีเข็มกลัด
อ่า
ที่จะใส่เอ่อจะมีองค์พญาครุฑแล้วก็มีองค์พ่อรัชกาลที่ห้า
ตอนนี้คือพกติดตัวมาอยู่ป่ะคะ
ตอนนี้ไม่ได้พกค่ะก็คือจะพกติดตัวตลอดช่วงประกวด
อ๋อพกตอน วัน
อ่
แต่ว่า
สำคัญสำคัญ
า
ใช่ใช่แต่ว่าถ้าเป็นวันธรรมดาแบบเนี้ยก็จะมีใส่ในกระเป๋าบ้างอะไรบ้างแต่วันนี้ไม่ได้
อืม
อืม
เอามา
วันนี้เรามาบูชาใหม่
ใช
อ่
อ่าเพราะ
่ใช
าใช่
ว่าวัดนี้เนี่ยเขาเป็นวัดของ
่
ขึ้น
มาเช่า
พญาครุฑ
ชื่อ
มาเช่าไป
ใช่แล้วเขาบอกว่าวัดนี้เขาดังในเรื่องแบบว่าพญาครุฑมหาอำนาจป้องกันคุณ
อืม
ค่ะ
ไสยอะไรแบบนี้ค่ะอ่าเพราะฉะนั้นวัน
เออ
เออ
ใช่เพราะว่าราชการเขาก็จะแบบว่าอยู่ขึ้นที่
นี้เราอาจจะแบบ
ใช
นี่กันเย่อะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ค่ะ คือก่อนหน้านี้เราก็ไม่ไม่ได้เออมีความรู้เยอะเรื่องการนับถือแบบองค์พญาครุฑแต่ว่าเราก็คิดว่าเหมือนทั้งองค์พญาครุฑแล้วก็ทั้งพระมหากษัตริย์นะคะก็เป็นเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำบ้านเมืองอะไรเงี้ยแล้วมีโอกาสก็เลยคิดว่าบูชาเพื่อความสบายใจแล้วกลายเป็นเราก็ติด
อืม ใช่ แล้วอยากอยากรู้ว่าอย่างเงี้ยนางงามของแบบประเทศอื่นอย่างเงี้ยเขามูกันด้วยไหมอ่ะ
มีนะมีมี
อุ้ยแล้วเขาแบบแนะนำเราไหมคะหรือว่า
มีปีเพื่อนประเทศหนึ่งเอามาแจกเลยค่ะถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นตุรกี
ฮะอะไรอ่ะ
อ๋อ
คือชาวตุรกีเนี่ยเขาจะเชื่อหรือว่าเออชาวแถบแบบเลบานอนหรือว่า
อ่าอ่า อ่าฮะ
อะไรประประมาณเนี้ยเขาจะเชื่อในเรื่องของ evil eye น่าจะเคยได้ยินใช่ไหมคะที่
อ๋
อ๋อเป็น
เป็นสีฟ้าๆ
อ
เครื่องรางเป็นเครื่องรางของตุรกี
กลมๆก็คือ จะช่วย protect เราให้
อืม
ให้จากจากสิ่งไม่ดีสิ่งชั่วร้ายออกไปแล้วก็เมื่อไหร่ที่ที่มันเกิดสิ่งชั่วร้ายกับเราแล้วเขาช่วยปัดเป่าเนี่ย
อ่า
evil eye จะแตก
ก็คล้าย
เหมือนอุ๊ยแตกเลยเหรอแล้วแล้วมันมีเหตุการณ์ที่แตกไหมอันนี้เขาเคยเล่าให้ฟังไหม
ใช่ค่ะ ของ เขาไม่เคยเล่าแต่ว่าโอปอก็ได้มาอันนึงแต่ตอนนี้ยังไม่แตกซึ่งก็ดีแล้วค่ะ
ๆโอเคดีแล้วใช่
อ๋อ
<laughs> ดีแล้ว
ไหม
ดีแล้ว
ดีแล้วแต่ว่าเหมือนตอนที่พกพยาครุฑตอนช่วงประกวดอะก็มีมีแตกเหมือนกัน
อืมแสดงว่าเขาเป็นคนรับไป
ใช่โดยที่แบบไม่ได้ทำตกไม่ได้ใช่เลยคิดว่าเขาน่าจะรับไปอะไรเงี้ย
อืม แล้วตอนที่เราประกวด Miss Universe เนี่ยเราได้ขอพรไหมคะ
ขอค่ะ
อืม
ว่าแบบแล้วว่า
ที่ไหนบ้างเหรอ
อืมใช่
โอ้โหทั่วประเทศ
ขอพรองค์พ่อพญาครุฑอย่างเงี้ยว่าแบบอืม
ขอค่ะ ก็คือตอนที่อยู่ที่ที่เม็กซิโกก็คือพกด้วยเอาไปด้วยก็คือมีองค์พ่อพญาครุฑองค์พ่อรัชกาลที่ห้าพกไปด้วย
อ๋อ
อืมอืม
ค่ะแล้วก็มีพวกแบบของจุกจิกจุกจิกของเราอีก
อ่าแล้วอย่างนี้เราได้แบบชวนเพื่อนต่างชาติมูด้วยไหมคะเพราะว่าเห็นเขาเอา
อืม
Evil Eye มาให้ใช่ไหมเราก็แบบ
แลกกันมีไหม
แลกกัน
ไม่ค่ะ
เพราะว่าแบบอะอย่างสมมติว่าอินเดียอย่างเงี้ยเขาก็น่าจะแบบว่าศาสตร์แห่งการมูของพราหม่ณ์เลย
ศาสตร์ใช
ใช่
ศาสตร์เขาอะไรอย่างเงี้ย
แบบว่า เออนี่องค์พ่อพระพิฆเนศนะหรือว่าเขาแบบว่าของใครของมันแล้วต่างคนต่างมูมีไหว้แบบแปลกๆไหม
โอเค
ไม่มีคือเราอะรู้สึกว่าเขาอะให้เราเป็นเหมือน souvenir ค่ะคือคือด้วย
อ่
อืม
ความที่
า
Evil Eye เนี่ยที่ประเทศเขาเป็นเหมือน souvenir เป็นพวงกุญแจเป็นอะไรได้อยู่แล้วแต่ปอรู้สึกว่าอย่างพระบ้านเราหรือว่าเออพระบ้านเขา
อ่า อ่า
อื
Jesus หรืออะไรต่างๆเนี่ยบางทีมันเป็นเรื่องของแบบวัฒนธรรมที่ต่างกันมัน
ม
cross culture กันแล้วมันมันอาจจะไม่ได้เราก็ไม่ได้รู้ว่าวิธีการนับถือของเขาที่ถูกต้องเป็น
อืมอืม
อืม
ยังไงเราก็ไม่อยากไปแบบว่าถ้าเผลอทำอะไรผิดพลาดอะไรเงี้ยซึ่งของเราเราก็เคารพในของเราเหมือนกัน
อืม อืม
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าเออไม่อยากไปให้เกิดการบูชาแบบผิดๆอะไรอย่าง
อืม
อ่
อืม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 
เงี้ยค่ะ
า
อืม
เนอะแล้วตอนที่เราไปที่ Miss Universe ใช่ไหมเราจะมีวิธีการมูยังไงให้เราแบบว่าได้ตำแหน่งได้รางวัลมาระดับโลกแบบนี้เพราะว่ายากมาก
ค่ะ
ใช่เอา
นะ
ค่ะ
ขอแบบว่าเป็นแบบ
ละเอียดเลยเหรอ
เคล็ดลับที่แบบว่าไม่เคยเปิด
ทิปทิปทิป
<laughs> คือ
ที่ไหนมีไหม
เออ secret
มูเยอะมากตั้งแต่ที่ไทยเราก็มูไปเยอะแล้วใช่ไหมคะเราก็ไหว้ที่ต่างๆไปไหว้ไปบนบานศาลกล่าวพอไปนู่นก็คือไปถึงปุ๊บเออพี่เลี้ยงพกดอกบัวกับพวงมาลัยไปให้โอปอก็ไหว้
มีไหม อือหือ คือเอาไปจากไทย
คือตอนแรกจะไหว้กลางแจ้งแต่ว่าแต่ว่า
ไหว้ใครอ่ะ อ้าวไหว้ก็ไหว้ดอกบัวแล้วไหว้ใครตอนนั้น
มาก็คือเออพญานาคกับพระพุทธชินราชค่ะใช
อ๋
อ๋ออุ๊ย
่ตอน
อ
ตอนนี้มามีแบบว่าเพิ่มมาแล้วนะคะ
นั้น เยอะค่ะ
อืม
อ๋อเยอะ
เยอะใช่แล้วก็
เยอะเยอะมาก เยอะมากจริง
แล้วก็พญาครุฑก็พกไปองค์พ่อรัชกาลที่ห้าก็พกไปใช่แล้วก็พอเข้ากองไปเนี่ยเราก็จะมีเอาพระวางหัวเตียงเลย
อืม อืม
คุณแม่ส่งพระเข้ามาให้เพิ่มแบบเข้ากองไปแล้วเขาส่งเข้ามาให้เพิ่มอีกแล้วก็เอาไปวางหัวเตียงแล้วก็
เออ เออ พระนี่คือเป็นพระเหรียญเล็กๆหรือว่าองค์พระประธานเลยอะองค์พระประธานเลยอะองค์พระประธานเลยอะ
เป็นแบบกล่องพระกล่องพระ
ๆอ๋อเป็นแบบ
อ๋อของ
แบบนี
พก
พระ
้
เป็นอ่าเป็นแบบพกพา
ใช่แล้วในกระเป๋าก็จะมีอีกแบบว่ามีจี้มีทองคำเปลวหนูก็เอาไปนะ
เอาไปทำอะไรอะแปะหน้าป่ะ
ไม่รู้หนูแค่รู้สึกว่ามันคือได้มาจากศาลหลักเมืองแล้วเรารู้สึกว่าเอาไปก่อนเผื่อเผื่อ
อ่า
เออเป็น
ว่าช่วยอะไรได้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วเรา
เป็นเสาหลักเมือง
แล้วก็เลยเอา
เราได้แบบว่า
ให้เรา
ไป
ทำอะไรกับทองคำเปลวไหมคะ
ไม่ค่ะคือพกคือหนูก็ไม่กล้ามาติดนะคือเผื่อล้างไม่ออกแล้วพรุ่งนี้หนูต้องออกไปลงไป
อ๋อแค่พกไว้
เออเออแต่ว่าพกเอาไว้ให้อุ่นใจ
ข้างล่างไงเดี๋ยวเขาก็จะแบบ ใช่พกเอาไว้ให้อุ่นใจแล้วก็พอวันพอวันที่ขึ้นเวทีเนี่ยเราก็เอ่อเริ่มจากแต่งหน้าแล้วก็เปิดบทสวดก่อนตอนนั้นของพระศรีสุริโยไทยค่ะแล้วก็ชินบัญชร
อ๋อ
เปิดเพราะว่าปกติบอจะสวดชินบัญชรอยู่แล้วก่อนเข้านอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วก็เปิดปุ๊บปุ๊บปุ๊บพอไปหลังเวทีเราก็ดูจังหวะด้อมๆมองๆเพราะว่าคือพูดตรงๆเราไม่รู้ว่าเออสามารถทำได้ไหม
อืม
ด้วยความ
อ่าฮ
อืม
ที่เอ่อทุกคนทีมงานเป็นต่างชาติแล้วเราก็ไม่รู้ว่าข้างล่างเวทีมีอะไรหรือเปล่าหรือว่า
ะ
อืม
โยนไปจะโดนใครไหมหรืออะไรแบบเนี้ยแต่เราแบบเอาวะคือต้องทำ
อืม ทำก่อน
แล้วก็โยนเหรียญไทยกับโยนเหรียญเปโซไป
อืม
ใช่แล้วก็ไปหลังเวทีก็ตอนแรกก็ยืนไหว้แล้วสักพักก็เห็นเพื่อนไหว้แล้วเรารู้สึกว่าต้องทำอะไรเพิ่มไหมก็เลยไปหลังเวทีแล้วให้บอกเพื่อนว่าเธอดูลาดเราให้ฉันหน่อยเดี๋ยวพี่เลี้ยงแบบมาตามว่าห้ามอยู่ตรงนี้
อ่
เออเออเออ
แล้วก็คุกเข่าลงไปนอนเหมือนท่าออกตัวเวลาว่ายน้ำอ่ะพี่ขวัญ
า อุ้ยเอาจริงๆ
อ๋อ จริงเหรอพุ่งหนูพุ่งนั้นเลยเหรอ
เหมือนท่าเหมือนท่านั้นเลย หนูพุ่งไปเลยเพราะว่าทางขึ้นมันเป็นเป็นบันได
แล้วไม่ไม่โอปอแล้วตอนนั้นคือใส่ชุดแบบว่าเต็มพร้อมขึ้นเวที
ใส่ชุดใส่บูทยาว
อ๋อใส่บูท
บูทยาวถึงเข่า
ใส่บุ
บูทยาวก็ยากแล้วพี่ว่า
แล้วก็เป็นเดรสสั้นรัดรูปแล้วก็ผมหางม้า
เออ อืม
ต่างหูอันแบบเบลเลอร์หนูก็
ใหญ่
แล้วลงมา
ลงไปแบบนั้นเลย
ๆหนูพี่ว่าท่านเจ้าที่ก็คงจดจำหนูอีกนานแหละ
จดจำแล้วอยากรู้ว่าเคล็ดลับอันเนี้ยคือเป็นแบบว่าสืบทอดมาจากรุ่นพี่นางงามหรือว่าเป็นแบบว่ายังไงคะได้ได้มาจากไหน
ใช่ คือรุ่นพี่ด้วยแล้วก็คุณแม่ด้วยค่ะคือคุณแม่เขาจะเป็นคนบอกตลอดว่าไปไหนให้ไหว้เจ้าที่เจ้าทางน
อืม
อ่าอ่า
คุณ
ะ
ใช่ใช่
แม่นี่ก็คือเป็นตัวแม่
คุณแม่ก็นี่
เป็นใช่ตัวแม่ตัวแม่
เหมือนกันนะในเรื่องของการมูเนี่ย
ใช่ส่วนใหญ่ก็ได้จากเขามาเยอะแล้วก็บอกว่าเวลาขึ้นเวทีต้องต้องไหว้นะแล้วก็ได้มาจากคือ
อืม
อืม
มันจะมีปีที่พี่แนทประกวดนั้นอันนี้พอนะคะแล้วก็จะมีที่ เอ็ม ยู เขาถ่ายคลิปสัมภาษณ์นางงามสักคนอยู่แล้ว
เออ
ข้างหลังเห็นพี่แนทกำลังแบบเคาะเวทีแล้วก็
ว่าเออ
เอาจริงเหรอ
ว่าเวทีอ๋อ
ใช่ใช่ก็เลยแบบเป็นตำนานว่าเออนางงามที่ไปที่นู่นเขาต้องทำอะไรแบบเนี้ย
ก็ต้องขอ
อ๋อต้องคิดว่าเคล็ดลับการแบบเคาะเวทีแล้วก็ลงไปแบบพุ่งเหลาอันเนี้ยคือแบบว่าเป็นเคล็ดลับในการที่ทำให้เราแบบได้มงลงไหมคะน้องโอปอ
คือ โอปอก็ก็ไม่ทราบเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นแต่ว่าสิ่งที่โอปอรู้อ่ะคือมันทำเพื่อสงบสติอารมณ์ตัวเอง
อืม อ่า
สำหรับโอปอนะคะคือเปิดสวดบทสวดฟังตอนแต่งหน้าหรือว่าสวดมนต์หลังเวทีนะมันคือช่วยลดความตื่นตื่นเต้นทำให้เราสงบลง
อืม อืม
ส่วนเรื่องที่เป็นเหนือธรรมชาติเราปล่อยให้เป็นเอ่อ
หน้าที่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เรื่อง
ใช่เป็นวิจวิจารณญาณของแต่ละคนความเชื่อส่วนบุคคล
ใช่ ใช่แล้วก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าเขาจะช่วยเรามากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ย
อ่า แต่ว่าเดี๋ยวจะเก็บทริคพุ่งเหลาเอาไว้บ้าง
อืม ใช่ใช่เพราะว่าปกติ
อืม ก็เราอาจจะแบบว่าเหมือนสมมติว่าคนไหนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าเพราะว่าตอนนี้แปดสิบประเทศเอ้ยแปด
อ่าใช่ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของประเทศเราอะเนอะเขาก็สามารถไปทำทริคแบบเนี้ยของน้อง่ได้
คนไทยอ่ะ ใช มูแบบไหว้
ก่อนที่เราจะไปดิวกับใครไปของานกับใครเราก็
ใช่
ใช
ไปลองซื้อที่ก่อน
่
มูไว้ก่อน
แล้วก็ ลองไปพุ่งเหลาดู
พุ่งเหลาดูค่ะเผื่อ
ใช่
อาจจะหามุมในการพุ่งเหลาเพราะว่าน้องยังหามุมข้างเวทีได้
จะได้บ้าง ใช
ใช
เลย
่
่
ใส่บูทพุ่งเหลาผมม้าถูกปะ
ใช
ใช
่
ใส่ชุดรัด่รูปน้องยังหามุมได้เพราะฉะนั้นทุกคนต้องหามุมพุ่งเหลาของตัวเองค่ะตอนนี้นะคะเรารู้เรื่องราวของน้องในเรื่องของการมูแบบจุมากแล้วก็มีหลายตำนานเลยกับการพุ่งเหลาซื้อที่แต่ช่วงนี้นะคะเราไปพบกับช่วง
ใช่
Best Tip กันก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับบุ๋มและเรื่องราวดีๆในช่วง Best Tip อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้บุ๋มมีข่าวดีมาบอกนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่วางแผนไปเที่ยวต่างประเทศในช่วงต้นปีนี้นะคะ ในช่วงเดือนมกราคม บริษัท Best International Travel and Agency จำกัด ชวนทุกท่านไปร่วมสัมผัสประสบการณ์การท่องเที่ยวต่างประเทศแบบ Exclusive ที่บูธจัดงานของ Best นะคะ ซึ่งตั้งอยู่ภายในงานเที่ยวทั่วไทยไปทั่วโลกครั้งที่ สามสิบ จัดโดยสมาคมไทยบริการท่องเที่ยวในระหว่างวันที่ สิบหกถึงสิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ณ ฮ ห้า ถึง ฮ หก นะคะ ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ งานครั้งนี้เบสจับมือเอเจนต์รวมตัวจัดเต็มกว่า สี่สิบ บูธ งัดโปรโมชั่น ลดกระหน่ำทุกเส้นทางการท่องเที่ยวต่างประเทศกว่า หนึ่งร้อย เส้นทาง ทั้งโซนยุโรปและเอเชีย ไชน่า รวมไปถึงตั๋วเครื่องบิน ตั๋วรถไฟ รถเช่า ที่พักต่างๆในต่างประเทศ มอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับลูกค้าของเบส นอกจากนี้ยังมีดาราคนดังเข้าร่วมงานกันมากมาย คุณผู้ชมท่านใดที่ต้องการมอบของขวัญสุดพิเศษให้กับคนพิเศษตัวเองและครอบครัว พลาดไม่ได้นะคะ เที่ยวเมืองนอกอย่างคนรู้ใจต้องไปกับเบส และพบกันในงานเที่ยวทั่วไทยไปทั่วโลกครั้งที่ สามสิบ นะคะ ในระหว่างวันที่ สิบหกถึงสิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ณ ฮ ห้า ถึง ฮ หก ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะ เรื่องราวดีๆในวันนี้จาก Best Tip ค่ะ
อ่ะถ้าเกิดว่าตอนนี้ติดตามน้องโอปอลได้งานเดินแบบหรือว่างานอีเวนต์
ค่ะ งานอีเวนต์อ่า
ซึ่งงานอีเวนต์ทุกคนต้องรีบไปเชียร์น้องนะคะเพราะว่าน้องไม่ได้ standby ตลอดเวลาน้องจะอยู่แค่หนึ่งชั่วโมง
ใช่หรือว่าถ้าใครที่แบบตามแล้วเห็นน้องโอปอพุ่งเหลาอ่ะก็ก็รู้ไว้นะคะว่าเป็นทริคใช่
ใช่ใช่ค่ะและสิ่งที่แน่นอนที่สุดเลยคือความรักแหละ ว่าเราสวยขนาดนี้ น่ารักขนาดนี้
อ่าจริง
เป็นผู้หญิงที่เก่งขนาดนี้แล้ว เขามีไม่ใช่ความรักที่แบบว่าโนเนมนะ มีตัวตนด้วย เห็นบอกว่าตอนนี้เราพบรักกับลูกของคุณแม่ปุ้ยหรือเปล่าคะ
ใช้คำว่าพบรักเลยเหรอ
พบรัก
พบรัก
plan เที่ยวเทศกาลฤดูดอกไม้สุดฮิต Best International พาทัวร์ตามรอยซากุระประเทศไต้หวัน พาเช็คอินถ่ายรูปกับหมู่ดอกไม้ที่สวนดอกไม้จงเช่อล่องเรือทะเลสาบสุริยันจันทรา ไหว้พระขอพรเรื่องการงานที่วัดหวนบู ต่อด้วยนั่งรถไฟโบราณ ชมอุทยานอาลีซาน ไหว้พระขอพรเรื่องโชคลาภที่วัดอูจีเทียนหยวน สถาปัตยกรรมจีนที่เก่าแก่มากที่สุด เช็คอินตึกไทเป หนึ่งศูนย์หนึ่ง ตึกระฟ้าสูงที่สุดในมหานครไทเป และพาเดินถนนวัฒนธรรมโบราณที่เต็มไปด้วยอาหารอร่อย แบบวัฒนธรรมจีน ถนนโบราณจิ๋วเฟิงออกเดินทางวันที่ ห้า มีนาคม ถึงวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพียง สองหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สำรองที่นั่งได้แล้ววันนี้ ถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดูรายละเอียดโปรแกรม หรือติดต่อทางช่องทางนี้ได้เลย หรือสามารถจองโปรแกรมได้ที่ตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่าน
ยำคุณแม่อร่อยแซ่บนัว มื้อนี้ถ้าอยากให้อร่อยต้องยำคุณแม่ ยำแซ่บๆ เครื่องเน้นๆ คัดสรรวัตถุดิบที่มีคุณภาพ นัวได้ทุกวัน แซ่บซีดแบบ ทู in วัน ดื่มด่ำกับคาเฟ่สไตล์ตุรกี เนรมิตโฉมเหมือนหลุดเข้าไปอยู่ในดินแดนแห่งความฝัน มีทั้งหมดสองสาขา สาขาตลิ่งชัน และวันนิมมานเชียงใหม่ เพราะความสุขเริ่มต้นได้ที่ร้านยำคุณแม่
และกลับมาพบกับช่วงสุดท้ายของรายการมูเตเลดี้แล้วนะคะ เนี่ยช่วงนี้เนี่ยอยากจะถามน้องโอปอลเกี่ยวกับเรื่องงาน พอเรามีชื่อเสียงอย่างเงี้ยชีวิตเราเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนบ้างคะ
เปลี่ยนนะคะ เพราะว่าความจริงก็เริ่มเริ่มเปลี่ยนมาตั้งแต่ตอนประกวดครั้งแรกตอน สองพันยี่สิบสอง แล้ว แล้ว
อืม
ช่วงแรกๆก็รู้สึกว่าไม่ชินเลย เพราะว่าก่อนที่จะประกวดเราเป็นคนแบบ private มากๆแบบโอปอลกับครอบครัวจะเหมือนให้ให้ความสำคัญกับ
อ่า
privacy มากๆอะไรเงี้ย แล้วเราก็เป็นคนแบบไม่ค่อยเล่นโซเชียล ไม่ค่อยโพสต์รูปอะไรแบบเนี้ยค่ะ พอมาประกวดก็รู้สึกว่าแบบเออเราก็ต้องคอย active
ไม่เล่นเหรอ TikTok
เอ้ย
ไม่ค่อยเลยไม่ค่อยค่ะ
ไม่เขาเป็นคนแบบเงียบๆไงพี่ขวัญ
หรือแบบบางทีก็ถ่ายเก็บไว้ดูคนเดียวอะไรเงี้ยใช่
อ่าอุ้ย
แต่ว่าเราจะไม่ได้แบบเป็นสายแบบปั้นโซเชียลปั้นช่องหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะพอ
เออ โอ้แต่ตอนนี้คือระดับโลกเลยค่ะระดับประเทศเลย
<laughs> พอมาใช่พอมาทำมันก็รู้สึกว่าช่วงแรกๆก็แบบเออรู้สึกฝืนๆนิดนึงว่าอุ๊ยต้องคอยแบบนู่นนี่นั่นตลอดเวลา ตอนนี้ก็เริ่มชิน
อ่า
เริ่มชินแล้ว
แล้วนอกเหนือจากว่าตอนนี้เราก้าวเข้ามาเป็นคนในวงการบันเทิงเต็มตัวแล้ว
อืม
บอกผลงานพี่หน่อยเผื่อแฟนคลับแฟนละครคนอื่นๆเขาจะได้ดูว่าเออต่อไปนี้จะเจอน้องโอปอลในช่องทางไหนบ้างมีงานในวงการอันไหนบ้าง
ติดตาม
ช่วงนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเป็นอีเวนต์แล้วก็แล้วก็รายการ
อืม
อืม
ต่างๆนะคะแต่ว่าในอนาคตก็หวังว่าจะมีงานแสดงให้ดูแล้วก็มีเดินแบบก็บ่อยช่วงนี้ค่ะ
อ่า
อ่ะถ้าเกิดว่าตอนนี้ติดตามน้องโอปอลได้งานเดินแบบหรือว่างานอีเวนต์
ใช่ ค่ะ งานอีเวนต์อ่า
ซึ่งงานอีเวนต์ทุกคนต้องรีบไปเชียร์น้องนะคะเพราะว่าน้องไม่ได้ standby ตลอดเวลาน้องจะอยู่แค่หนึ่งชั่วโมง
ใช่หรือว่าถ้าใครที่แบบตามแล้วเห็นน้องโอปอพุ่งเหลาอ่ะก็ก็รู้ไว้นะคะว่าเป็นทริค
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็ทีนี้ทุกอย่างอะพอเราขึ้นมาเป็นคนสาธารณะแล้วใช่ไหมเขาก็จะมีการที่ความเป็นส่วนตัวเราหายไปบ้างเขาก็จะแบบว่ามีเขามีคนอยากรู้เรื่องส่วนตัวและสิ่งที่แน่นอนที่สุดเลยคือความรักแหละว่าเราสวยขนาดนี้น่ารักขนาดนี้เป็นผู้หญิงที่เก่งขนาดนี้แล้วเขามีไม่ใช่ความรักที่แบบว่า
ใช่ อืม อ่าจริง
no name นะมีตัวตนด้วยเห็นบอกว่าตอนนี้เราพบรักกับ ลูกของคุณแม่ปุ้ยหรือเปล่าคะ
ใช้คำว่าพบรักเลยเหรอ
พบรัก
<laughs> พบรักหรือพบชัง
พบรัก
เออ
ไม่ค่ะไม่
เออ เป็นเพื่อนกัน
อ่าเป็นเพื่อนกัน
ใช่ ค่ะสนิทสนิททำงานด้วยกันใช่ค่ะทำงานด้วยกันแต่ก็
เป็นเพื่อนเป็นมิตรไมตรีที่ดีต่อกัน เออ แล้วเขานิสัยดีไหมคะน่ารักไหม
ดีแต่ว่าก็จะมีความแบบ กวนๆนิดนึง
อ่
เหมือนอย่างพ
เออ
า
อมีกระแสเนี่ยเขาก็จะเริ่มรู้แล้วว่าเราเราก็จะแบบ เหมือนมีความแสดงความรำคาญนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบ
อืม
ทำอะไรทำอะไรเราจะชอบเข้าไปเม้นเขาว่าแบบคืออะไรทำอะไรแบบเนี้ยเพราะเรารู้สึกว่าแบบคืออะไร
อ๋อ เออ อืม
แต่เขาก็จะมีความแบบยั่ว
อ่
ต่อ
แล้วยั่ว
า
เรื่อยๆอะไรเงี้ย
กันทุกวันไหมคุยกันทุกวันไหม
ไม่ไม่ค่ะก็จะเจ
อ๋อไม่
อ๋อโอเ
อเวลาแบบไป
ทุกวัน
ค
ทำงานที่ออฟฟิศไปนั่งแบบ
เออ
บางทีเราไปแต่งหน้าที่ออฟฟิศช่วงแบบกลางวันอะไรเงี้ยก็จะเจอค่ะ
อ่า
แล้วเราเจอเขาใจเราเต้นหนักกว่าเดิมไหม
ใจเต้นอยากเข้าไปทุบแล้ว
คือใจเต้นหนักเห็นไหมคือเข้าไปทุบคือ
โอเคงั้น ไปพอ
<laughs>
อ่ะ
คือเริ่มมีอารมณ์คือทำให้เราแบบมี
โอเค
heart rate ที่สูงขึ้น
อ่าโอเค
อารมณ์
เอ้
อืม
โกรธเหรอ
ยงั้นงั้นเอางี้ดีกว่าอยากรู้ว่าสเปคของน้องโอปอเป็นยังไงสเปคที่แบบชอบเลย
ความ
ใจเต้นจริงๆที่ไม่ใช่ใจเต้นจะเข้าไปชกเขาอะ
ใจเต้นจริงๆเหรอคะ
ใช่
เอ่อ คนใส่ใจอะไรเงี้ยคนใส่ใจรายละเอียดเพราะว่าเราเป็นคนละเอียดมากอย่างอย่างช่วงประกวดแบบเนี้ยเราจะละเอียดมากจริงๆแล้วก็กับกับคนรอบข้างด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าถ้าเขาแสดงความใส่ใจที่แบบอุ๊ย
อื ม
ให้เราประทับใจ
ใส่ใจเรื่องนี้ด้วยเหรอรู้เรื่องนี้ด้วยเหรออะไรเงี้ยเราก็จะแบบว่าเออประทับใจอะค่ะ
อืม
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องโอปอลมากๆนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
คะ
ขอบคุณค่
นะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะ
ะ
และก่อนจากกันในวันนี้นะคะเราจะให้น้องโอปอลเนี่ยพาเดินชมวัดแล้วก็พาไหว้พระขอพรด้วยค่ะ
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันใหม่นะคะเวลาสี่ทุ่มครึ่งทางช่องทางอมรินทร์ทีวีกดสามสิบสี่เท่านั้นนะคะถึงจะเจอเรานะคะแล้วอาทิตย์หน้านะคะเราจะมาพบกันว่ารายการมูเตเลดี้เราจะพาคนดังคนไหนที่จะมาบอกเรื่องเคล็ดลับการมูและจะมูยังไงให้ปังในรายการมูเตเลดี้ที่เดียวเท่านั้นค่ะเราพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
แล้วอย่างตอนประกวดที่ไทยเขามูกันไหมคะมู
มูมู
น่าจะเหมือนทุกคนอะ
หนูหนูมูหนูมูที่เชียงใหม่อ่ะหลวงพ่อทันใจอ่ะ
อ่า
ตอนนั้นพี่ไปไหว้ เอ่อท่านท้าวเวสสุวรรณนี่แหละที่วัดจุฬามณีอ่ะ
จุฬามณี
แล้วพี่ก็เอากระเป๋าตังค์วน
น่าจะใช่ที่นั่นแหละ
อ่า
พอหลังจากนั้นพี่ก็ได้งานมา
ที่เขาให้
ใช่เพราะ
ตัว
ขึ้นไปแล้วก็ไปขอไปเอากระเป๋าตังค์ไปขอกับ
ใช่ใช่ที่เป็นองค์ใหญ่ๆอะเนาะ
ท้าวเวส
Amarin Tiwi.